ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยนตรกรรมรุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตและทุกอย่างเกี่ยวกับโลกของรถยนต์ไฟฟ้า หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Toyota บี ซี เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงของ Toyota เข้าสู่ยุคของรถยนต์พลังงานสะอาดอย่างเต็มตัว Toyota บี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบปิดสนิทเพื่อความลู่ลม ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมรับกับเส้นสายตัวรถอย่างลงตัว ด้านข้างดูเรียบหรูพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ความมั่นใจเมื่อขับขี่ เส้นสายบนฝากระโปรงและแนวหลังคาถูกออกแบบให้เน้นความแอโรไดนามิกสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ บี ซี เอ็กซ์ นั้นต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกหรูหราแต่ก็เรียบง่ายตามสไตล์ญี่ปุ่น พวงมาลัยแบบใหม่ที่คล้ายกับพวงมาลัยเครื่องบิน พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ทั้งมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังคุณภาพสูงนั่งสบายพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง Toyota บี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะมาพร้อมระบบ Dual Motor ที่ให้แรงบิดเต็มพิกัดการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาราวๆ หกจุดเก้า วินาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ติดตั้งใน บี ซี เอ็กซ์ นั้นมีความจุที่มากขึ้นจากรุ่นก่อน ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึงประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้ โดยมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคันและระบบจอดรถอัตโนมัติเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ นอกจากความล้ำสมัยในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนเป็นอย่างมาก โดยในกระบวนการผลิต บี ซี เอ็กซ์ มีการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในหลาย ๆ ส่วนของรถเพื่อเป็นการสนับสนุนแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับการขับขี่จริง บี ซี เอ็กซ์ ให้ความรู้สึกเงียบนุ่มนวลและมั่นคงการควบคุมพวงมาลัยตอบสนองได้ดี ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและบนทางหลวง ระบบเบรกมีความแม่นยำและที่สำคัญคือมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ รวมถึงโหมด Regenerative Braking ที่สามารถชะลอรถด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จไฟขณะขับ ถ้าพูดถึงเรื่องการดีไซน์ภายนอก ต้องบอกว่า Toyota บี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก มาในโทนสีดำเงาสวยงามและหรูหราอย่างมาก เข้ากับบรรยากาศของโชว์รูมระดับพรีเมียมอย่างลงตัว เมื่อจอดอยู่ในโชว์รูมคุณภาพสูง ตัวรถดูโดดเด่นดึงดูดสายตาทุกคนไฟหน้าเรียวยาวไฟท้ายเล็กลากยาวตลอดแนวกว้างของรถสะท้อนถึงความเรียบหรูที่แฝงไปด้วยพลัง ราคาเริ่มต้นของ Toyota บี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดหนึ่ง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้ง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยสมรรถนะและการออกแบบที่ไม่เป็นรองใครในตลาดรถ อี วี ปัจจุบัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ผสานความล้ำสมัย ความปลอดภัยและดีไซน์ที่โดดเด่น Toyota บี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของ Toyota ที่มุ่งมั่นพัฒนาโลกยานยนต์ให้ดีขึ้นสำหรับทุกคน หากคุณชื่นชอบรถรุ่นนี้หรือมีความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Toyota บี ซี เอ็กซ์ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุดอย่าลืมกดติดตามช่อง MotorMotive ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ